อืมดอกยางงามแกงยางแสบได้หนิบ่าวผู้เมยโอ้ยพี่อีกดอกหนึง
แม่นอยู่ อืมแกงย่างงามไหมเนาะ
แกงยางแสบ
แกง
แกงยางแสบ
แกง
เพราะเป็นแกงยางงาม
โอ้พี่น้องเอ้ยแกงย่างงาม
อืมดอกหนึงครับ
อืมมื้อนี้มาให้เพิ่งเหลือง
นี่เพิ่งเหลืองครับนี่
มีอีกบ่เขียน
โอ้ขายางยาว
ขาวขาขาวแห้ง
นี่ครับ อืมขาขาว
เพิ่งดำกับให้เพิ่งเหลืองบัดครับพี่น้อง
นี่ครับอืมเห็ดผึ้งดำดอกยางงามเลย
มองว่าดอกสองดอกเนาะบาต้น
เมียน
ปูนนี่เพิ่งเหลืองมองผมหยิบไม้เพิ่งเบิ่งเลย
นี่ครับเห็ดผึ้งเหลือง
อยู่บักไก่นี่
โอ้ ดอกยางงามเลยครับนั่น
ดอกยางงามเนาะมื้อนี้เนาะ
อืมแกงยางแสบเลยพี่น้องเอ้ยนี่
ลืมบ่ลืมเก็บผักติ๋วครับพี่น้องไปแกงเห็ดครับ
ครับ เป็นอย่างงามๆครับ แกงเห็ดสู่พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวว่าสู่พี่น้องกินก็จะเป็นแบบไหนนะ
กินนะครับ นะ อืมพุ่นน่ะเห็นบ่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับวันนี้ก็มาพ้อกับบ่าวภูมิเช่นเคยครับ
สวัสดีครับ บ่าวต้นก็ครับพี่น้อง
มื้อนี้ผมกับบ่าวต้นสิพาหาเห็ดไปแกงเนาะครับพี่น้องได้บ่หลายก็จะว่ากันได้ครับตามสไตล์บ่าวอินดี้ครับหาเห็ดบ่เก่งนะครับเพราะว่าพื้นที่เฮามันเป็นพื้นที่แบบว่า เห็ดออกบ่หลายนะครับบวกกับพื้นที่อีสานนี่มันบางห่วงบางหม่องมันก็สิฝนบ่ตกเนาะครับก็จะว่ากันได้ครับหาพอได้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนะครับพี่น้องอย่าลืมติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องปะบัดนี้บ่หลายใหญ่ห้างครับ สิพากันไปหาเห็ดแล้วครับไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
ดอกแรกครับพี่น้อง
ดอกแรกแหกมันครับ
เป็นเห็ดดินครับเห็ดดินใหญ่
เห็ดดินเห็ดดินใหญ่ครับ นั่นครับ
ผึ้งแดงเนี่ยบัดนี้
ครับสองดอก
แต่ทางอื่นเอิ้นเห็ดผึ้ง
สองดอกครับพี่
แดงข้ามนะครับ สองดอก
นี่ดอกหนึ่งครับนี่ครับ
นี่ดอกนึง
นี่อีกดอกหนึ่งวัด ดอกงามเลยครับ นะครับ
ดอกนึงครับเห็ดผึ้งเหลือง
นี่ครับ ดอกหนึ่งเห็ดผึ้งเหลืองนี่ครับ
ดอกนึงครับ
นี่ดอกหนึ่ง
อู้ดอกนึงพี่น้อง
ดอกหนึ่งครับคุณครับ
เห็นบ่
นี่ครับ สามดอก นี่ครับสามดอก
ดอกมุกงามเนาะ
งามงามเลย
เห็ดผึ้งเหลือง
เห็ดผึ้งเหลืองครับ
เป็นหมู่เลย
กำลังงามเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับอืมดอกยางงามแกงยางแสบได้หนิบ้าผู้มือโอ้ยพี่อีกดอกหนึง
แม่นอยู่ อืมแกงย่างงามไหมเนาะ
แกงยางแสบ
แกง
แกงยางแสบ
แกง
เพราะเป็นแกงยางงาม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแกงย่างงามเหรอมีบ้านไหนแกงย่างงามโอ้ย
นี่ครับงานหมองนี่หาดอกเลยครับ
โอ้ อืมไปของไม้พี่น้อง เอามา ใส่กระตาก่อน ใช่ล่ะ
พูดครับคุณ
ไปทางถึง ไปป้าต้นย่างไปก่อน ย่างเร็วบ่ได้ครับกล่องมันสิสั่น อ่าเห็นบ่พี่น้อง ซองซองเบิ่งพี่น้องนั่นน่ะ
กำลังดอกงามๆเลยครับ
อืม อ้าวมานมานพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้สองบ่าวครับ
ไหนนี่บอก
แม่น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  อ่าเห็นบ่ดอกบักยางใหญ่
หา ดอกบางอย่างใหญ่เลยครับ เห็ดผึ้งเหลียง
อ่ะพี่น้องหาไปนำกันครับ ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปนำกับบ่าวพุ่งกับบ่าวต้นครับ เห็ดผึ้งครับโอวัลติน
ผึ้งกาแฟครับ
อืม
อืม ดอกงามอยู่ครับ
เห็ดผึ้งเหลืองพี่น้องคือเก่า
เห็ดผึ้งเหลืองครับ ครับ
อืมดอกเอกดอกงามอยู่เนาะ
ดอกงามอืม อ่านี่อีกดอกนึงครับ
แจ่มแจ่ม ดอกตะมุตะมิดีคืออย่างนี้
สียางแจ่มเลยสีแดงใจว่ายเลยครับนะ
ดอกนี่คือมาหน่อยแท้พี่น้องเอ้ย
กำลังสิเริ่มออกมาขึ้นกันครับเรื่องนั้นหน่อยหน่อยนึง นะครับ โอ้ก็ได้เป็นจุ่มแล้วครับในถุงกาแฟครับ
ฝนตกได้ครับเมื่อคืนนี้พี่น้อง
ฝนตก มีถุงดำ
โอ้สี่ดอกนั่นบ่
แมน
พอต้น
สีดอกครับโอ้นี่ครับ
ขายางเงาให้ตัวนี้
อืม
โอ้โห
ผมว่าถ้าเราเห็นมันเป็นดอกจูมอยู่นะ
อืมเป็นดอก
นะครับ
ดอกนึง
ดอกที่สามครับ
ดอกมันใหญ่เป็นไหนเนาะ
นะ สามดอกครับ ดอกนี้ครับ ดอกนี้ก็เป็นจูมงามๆนะครับนะ
โอ้ย
นี่ครับ
เป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่
นี่ครับสองดอก อืมดอกยางงามเนาะบ่าวภูมินั่น
แมนแมนดอกยางงาม นี่ พ่อหมู่นั่นแล้วมา
นี่ครับ ตัดตัด
พ่อดอกหน่อยมัน
ตัดขาไว้ค่าดินสำหรับนี้มันดีขึ้นมาอยู่ นี่ครับพี่น้องนี่
ผึ้งดำกับเห็ดผึ้งเหลืองมันครับพี่น้อง
นี่ครับอืมเห็ดผึ้งดำดอกยางงามเลย
หมองละดอกสองดอกเนาะบาต้น
แม่น
ปูนเห็ดผึ้งเหลืองหมองผมหยิบไม้เพิ่นเบิ่งเลย
นี่ครับเห็ดผึ้งเหลือง
อยู่บักไก่นี่
โอ้ ดอกยางงามเลยครับนั่น
ดอกยางงามเนาะมื้อนี้เนาะ
อืมแกงยางแสบเลยพี่น้องเอ้ยนี่
ผึ้งกาแฟ
เห็ด ผึ้งกาแฟครับผมดอกงามงามมือนี้ครับนี่
ดอกงามๆมื้อนี้โอ้ยเป็นจังจะมางามแต่มื้อนี้
นะครับ
นี่พี่น้องเห็ดผึ้งหวานครับ หลากหลายสายพันธุ์ครับพี่น้องป่านี่
เห็ด เห็ดผึ้งหวานนี่ท้องมันสีขาวๆสิครับ
โอ้ท้องสีขาวพี่น้องโอ้ยางงามขายางยาว
อืมแกงกัดสิแกงแซ่บเหมือนกันนี่
ผมนึกว่าเห็ดผึ้งขมเลย
อืมครับก็ถ้าเป็นจูมครับ
คุณดอกนึง
ดอกนึงครับ
น้ำบาวต้น
โอ้ยงามงามพี่น้อง สองดอกงามครับ อืมดอกนึงครับ
อืมมื้อนี้มานเห็ดผึ้งเหลือง
เห็ดผึ้งเหลืองครับเนี่ย
มีอีกบ่เขียน
โอ้ขายางยาว
ขาวขาขาวแห้ง
นี่ครับ อืมขาขาว
สีเหลืองปนแดงครับพี่น้อง
นี่ครับ เห็ดผึ้งเหลืองครับนะครับ นะครับ พี่ครับข้างในดอกนึงครับพี่
พูดดอกหนึ่ง
อืมนี่ครับ ดอกหนึ่งดอกงามๆเนาะบ่าวพุ่ม
แมน
นะครับ
สวยงาม ตัดขาก่อนนะครับพี่น้อง
ครับ ทั้งเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้ง แดงหาดอกหาชนิดครับ
เห็ดผึ้งกาแฟคือเก่า
เห็ดผึ้งกาแฟครับ
งามบ่ได้บ่
ได้ นะครับ
เท่าเท่าอยู่บ่
บอบอ
ไข่ครับ
ครับ
มาดงไม้ครับพี่น้อง
เห็ดข้าวไข่
มาซองเมืองดงไม้นะครับ
นี่ครับ อืม ก็เป็นจูมครับ
นี่ดอกบานครับ
ดอกนึงครับ เห็ดข้าวไข่บานดอกบัวใหญ่หรอครับ นี่ครับ
เห็ดผึ้งกาแฟอีกแล้วพี่น้อง สองดอก
ดอกงามๆครับ
อืม
ว้าว ดอกเป็นไงเลยพี่น้องมึงเนี่ย
นี่ดอกที่สอง
ดอกที่สองครับ
งามเนาะ
นี่ครับบูดขามัน
น่ะเบิ่งทองมันยังงาม
ดอกกำลังเป็นบาวเลย ดอกกำลังเป็นบาวเลยพี่น้อง
มันปูไปน้ำครับพี่น้อง พอได้เอาไปแกงตื้มกันนะครับ
เห็ด เห็ดมันปูครับ มันดอกสิไปทางเขาเลยพี่น้อง นั่งดอกกระไดอยู่ นี่ครับ เอาไปแกงมือหนึ่งก็คือสิแสบๆอยู่พี่น้อง
แกง แซ่บอยู่ติ
แซ่บ
เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งครับพี่น้องถ่ายคลิปเด้อ สิพาไปเบิ่ง
คลิปแกงเห็ด ว้าวยุง
ติดตามชีวิตหนุ่มอีสานบ้านนาครับ
นะครับ
โอ้ยเห็ดพี่น้องก็หายากหาเย็นหาซาแท
นี่ครับ
้
<laughs> เป็นโดนพอดอกนึงครับ มันก็ต้องตกก็เลยพากันมาซ่อมมันครับ
ได้พวกแกงนี่เลย
ในแกงอยู่ นี่ครับอีกจุ่มนึง
นะครับดอกนึง
ครับ
จุ่มเห็ดเขาไข่ จุ่มน้อยๆ
นี่อีกจุ่มนึงครับ
จีมัน
เห็ดข้าวไข่
หลายแต่เห็ดผึ่ง แต่ยังดี
นี่ต้นกาแฟครับ
เห็ดผึ่งแกงมันแซ่บเนาะ
นี่ครับ นี่ครับ
ได้บ่น้อดอกนี่
นี่ดอกนึงครับ
ได้บ่บ่าวต้น
พอได้อยู่ครับ ปาด เดี๋ยวไข่พ่นดอกใหญ่หนึ่งพี่น้องเห็นไหม จูบใหญ่เลยครับ อืมอย่างงามเลยครับ
เห็ดดินครับ
นี่ครับเห็ดดิน เห็ดดินใหญ่อะครับ ครับ นี่ครับเห็ดดินดอกหนึ่ง นี่เห็ดดอกไข่ดอกหนึ่งครับ โอ้ได้บ่น้อครับ ได้อยู่ครับนี่ครับ อืมดอกงามอยู่
ลืมบ่ลืมแกงผักติ๋วครับพี่น้องไปแกงเห็ดครับ
ครับ เป็นอย่างงามๆครับ แกงเห็ดสู้พี่น้องเบิ้ง เดี๋ยวว่าสู้พี่น้องกินจะเป็นแบบไหนนะ
กินได้ได้อยู่บ่ไกลนึง
เออ
เดี๋ยวหยอดมันครับหยอด
โอ้ยยอดผักติ้วครับจะไปฟังบาวพุ่มเนี่ยบาวพุ่มหรือบอกไปเรื่อยยอดมันเลย
<laughs> หยอดมันเลยโอ้ยว่าตลกนี่นี่มันเป็นเปิดไข่ตลก
เฮ้ งานทัวปลายางจะมาขาหลักพี่น้องเอ้ยเห็ด
อืม
เห็ดมันยังไม่ทันได้ออก
มันออกเลย
ออกอยู่แต่มันออกมาเป็นโคก
นี่พี่น้อง จะเป็นถุงยามนี่ว้าย
นี่ครับ คอนเทนต์เก็บผักติ้วขาย
ปะบ้านนี้พี่น้อง ปะออกจากป่าสิพาไปแกง ไปเบิ่งตอนแกงได้ครับพี่น้อง นะได้พวกแกงครับพี่น้องได้โอ้ยได้หมอใหญ่เติบ
ให้สิแกงสู้กินนะพี่น้อง
บ่ให้สู้กินหรอวะ หอมกับพริกครับใส่ลงไปครับ โขลกให้ละเอียดนะครับ เติมพริกลงไปครับ ใส่เกลือลงไปครับจักหน่อยครับ คนจักหน่อยครับให้น้ำฟดเอาเห็ดลงเลยบ้างครับอย่างหนึ่งครับพี่น้องเมื่อเต็มถ้วยใหญ่เลยนะ อ่าสิใส่เห็ดล่างอะไรครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ปุ่นอ่ะเต็มหม้อเลย นี่ครับใส่ผักติ๋วตัวเฮาเก็บมานะครับ ใส่ลงไปเลยครับ บิดในจังหน่อยครับโรยครับ นี่เห็นฟดพร้อมกันให้มันสมให้มันเปรี้ยวนะครับพี่น้องพี่น้องฟดแล้วครับ ใส่ปลาแดกได้ไหมครับปลาแดกสุกปรุงสุกนะครับ นี่ครับโบเข้มนะครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะปรุงใหม่นะครับ เอาใส่เพราะอันนี้ก่อนครับ นี่ครับ หอมบ่พี่น้องหอมบ่ อืม นี่ ผักบัวใส่พี่น้องหรือต้นหอมครับหอมสดใส่ลงไปเลย เพื่อความหอมครับ อืม คุณนะเอ้ยคุณนะพี่น้องน้ำแดงต้องคุณ อืม คุณนะ อยากว่าพี่น้องคุณนะให้เบิ่งสัดๆเลยคุณนะ ถ้าว่าใส่บ่ได้ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายๆนี่คนแห่งแซ่บ อืม คุณนะ อืม จะแซ่บบ่พี่น้องคุณนะ แล้ว ใส่ใบแมงลักครับ โรยลงไปครับเพื่อความหอมครับ
ใบผักอีตู้นะครับ
เออใบผักอีตูครับ ไปบ้านพี่น้องไปเบิ่งตอนกินนะครับ นะ อืมคุณนะเห็นบ่ นี่ครับพี่น้องแกงเห็ด อู้เต็มถ้วยเลย อืมนี่ตำบักหุ่งครับแล้วก็ปลาส้ม แล้วก็ แกงเห็ดครับแล้วก็ผักนานาชนิดครับพี่น้อง มาครับกินข้าวครับกับข้าวเหนียวครับโอ้ยแสงแดดส่องครับอยู่อันอยู่หน้าเด้อครับพี่น้องกินข้าวอยู่หน้าครับ
บอกหลายอย่าห่างเลยพี่น้อง หิวข้าวแล้ว
อืม อืมพี่น้องให้เพิ่ง อืม ตัวน้ำก่อน ห่อนแห้งพี่น้อง
อืม สดหอนแซ่บเลยเด้อพี่น้องเด้อ
รู้จักครับ มาเพื่อเปาะเนี่ย อืม ตำบักหุ่งพี่น้อง
พี่
อืม
มีปลาดุกน้ำครับปลาดุกทอด
ครับ
นี่ครับ
อืม
อาหารแบบบ้านๆครับพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง นี่ นี่ละ ชีวิตบ้านๆพี่น้อง อ๋อ
โอ้ย ลวกน้ำข้อพี่น้องเฮ้ย น้ำทอด
ข้าวเหนียวครับขาวดีป่ะครับพี่น้องนี่ ไปบ่เบื้องตอนผมกินข้าวไปเบื้องตอนเก็บเห็ดด้วยครับพี่น้อง อืม อืม ผักยังเก่าวะ
ผักไผ่ครับ
อืมผักไผ่
อืม
แซ่บตำหุ่งพี่น้อง อืม
เปิดร้านขายแล้วบ่พุ่ม
เปิด
อืม
ครับ
เยี่ยม
ข้างหลังก็เป็นทุ่งนาเลยครับพี่น้องทุ่งนา นี่เขาไข่ครับพี่น้อง อืม
นี่เห็ดผึ้งหวาน
อืม
มันสิหวานสมชื่อบ่ชิมก่อนพี่น้อง อืมแซ่บ
ได้ยินเสียงรถบ่พี่น้องอยู่ไกลหนทางนะครับ พี่พี่
อืมมีแห้งครับ
เห็นบ่ ตอนเห็ดผึ้งครับพี่น้อง
บ่าวพุ่มเอาเอาผ้าพายมาเนี่ยบ่าวพุ่ม <laughs> นอน
สุดยอดครับพี่น้องโอ้ยยังแซ่บ ตำสมมันยังไง สมปลา
ผักม่วนๆสิคุยตำหุงครับพี่น้อง อืม
ขอท่าป่ะ
ครับ
อ่า อืม
มะเขือ
อืม กระหล่ำครับ อืม
อืมสมปลาสมใดใจดีครับ
ห่อลงครับ อืม พวกข้าวเหนียว เอาเนื้อไส้ก่อน อืม จุ่มเปล่า
อืมแซ่บครับ รอดตายเลยพี่น้องเอ้ย
พอ
ปลาดุกครับ
กินได้ครับอ่าครับบ่หลาย มาพี่น้องมานี่ พวกผมจะขอตัวกินเขาก็เลยครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจทาง YouTube ด้วยครับพี่น้องและขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับที่มารับชม บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นครับ ถ้าบ่มี เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนพวกผมก็บ่สามารถที่ว่ามีกำลังใจหรือว่าเฮ็ดคลิป ที่ผมมีกำลังใจคือคอมเมนต์เออไลค์แชร์นี่แหละครับเออเฮ็ดให้ผมมีกำลังใจว่าสิ เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับพี่น้องบัดนี้ ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้นะครับทั้งเว้าทั้งกินครับอย่าว่าลูกหลานเด้อครับพี่น้องบัดนี้ลูกหลานที่ขอลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม